อันนี้ก็จะเป็น หมูเด้งเย็นตาโฟนะครับ แต่มาพร้อมกับเส้นใหญ่ที่ผมสั่งไว้ แล้วก็มี ลูกชิ้นทอด เกี๊ยวทอด ครับผม น้ำจิ้มนะครับ ดูไหมครับ ข้นๆครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง
ช่อง Bank Boss Family Channel Ep ห้า มาแล้วครับ ร้านเข้ามาทางเขาตะเกียบ ผ่านร้านแอร์สเปซมาประมาณ ห้าสิบ เมตร อยู่ปากซอยอ่าวหัวดอน สิบสาม เมนูร้านก๋วยเตี๋ยวมังกี้หัวหินมีให้เลือกมากมาย
สวัสดีครับผมบอสซิ่งครับ
สวัสดีครับ ผมแบงกิ้งครับ วันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ในตัวเมืองหัวหิน อยู่ประมาณแถวเขาตะเกียบนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวมังกี้ครับผม ผมก็ไม่เคยไปนะครับ แต่วันนี้เราจะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวมังกี้กันนะครับ อ่า let's go ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวมังกี้ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันนะครับ เชิญครับ ครับ อันนี้อาหารก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละชามนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวน้ำสำหรับเด็กนะครับ เกี๊ยวน้ำใส ต่อไปก็จะเป็นเย็นตาโฟต้มยำแห้งนะครับ อ่า แล้วก็ชามนี้ก็จะเป็นบะหมี่ต้มยำแห้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมูเด้งเย็นตาโฟนะครับ จะมาพร้อมกับเส้นใหญ่ที่ผมสั่งไว้ แล้วก็มีลูกชิ้นทอด เกี๊ยวทอดครับผม น้ำจิ้มนะครับ ดูไหมครับ ข้นๆครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง เอาเป็นหมูเด้งเย็นตาโฟก่อนนะครับ อืม รสชาติเข้มข้นมากเลย อร่อย ต่อไปก็จะเป็นบะหมี่ต้มยำนะครับ แห้ง ดูนะครับ อื้อหือ รสชาติเข้มข้นมาก เดี๋ยวทานครับ เป็นเย็นตาโฟแห้งนะครับ อืม
แม่ไหนหนูมั่ง
อืม แล้วก็เกี๊ยวน้ำใสของบอสครับ เกี๊ยวคำโตครับ เกี๊ยวคำโตครับ
โอ้
อืม
โห
ต่อลูกชิ้นทอดนะครับ
แม่ แม่โหจริง
อืม อันนี้เกี๊ยวทอดนะครับ อื้อหือ กรอบมากนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปิดท้ายกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการกินก๋วยเตี๋ยวมังกี้ อร่อยมากครับผม วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับร้านก๋วยเตี๋ยวมังกี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามที่ช่อง Bank Boss Family Channel ด้วยนะครับ
ฝากฝากติดตามช่องช่องแบ๊บบอแฟมิลี่ชาแนลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย